เขาเรียกกังหันเมื่อก่อนเป็นโรงสีนะคะ ทุกคนแบบนี้ อืม อืม นี่เป็นโรงสี อืม
Hold da kæft, den dukke.
จ้า วันนี้ก็พามา เที่ยวอีกเมืองหนึ่ง นี่ชอบมากบ้านแบบนี้ นู่นข้างหน้าเลย ชอบชอบอืม เขาเรียกอะไรนะ กังหันเป็นโรงสีนะทุกคนที่เป็นลมเป็นเหมือนใบพัดนั่นน่ะเดี๋ยวเราจะไป ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงเขาทำถนน ได้ไม่ได้ทางนี้ สั่นๆหน่อยนะเขาทำถนนนะทุกคนแต่ชอบนี่ ชอบบ้านแบบนี้มาก หลังคาแบบนี้ชอบมากเลย เนี่ย ก็ให้เขาไม่ได้ให้ไปดูนะทุกคน อืมเขาทำถนนทั้งเมืองเลยมั้งเนี่ย ถนนใหม่ นี่ เมืองเล็กๆน่ารักเลยนะ เดี๋ยวแป๊บ วิน่ารักบ้านเนี้ย ดูเป็นอะไรอยู่ข้างบนนี่แหละ ไปได้ไหมเนี่ย ดูเลย ทำถนนแบบนี้ก็ดีนะ จะได้ขับไม่เร็ว ขับค่อยๆ มันเป็นถนนในหมู่บ้านนะ อืมหมู่บ้านนะ หมู่บ้านเล็กๆนะมีคนเดินนะ เดินเที่ยว แต่ว่าเสียอย่างเดียวเนาะเขาทำถนน หอยเตอ พูสพูส สถานที่เขาทำฮอทดอก ทุกคนพามาดูร้านฮอทดอก ได้รับรางวัลเยอะมาก จากข้างในถ้วยเป็นไอ้นี่เลยนะทุกคน ดู ดูร้านเขาอืมนี่ ร้านเขาในเมืองนี้ อืม นั่นเขามีหนังสือด้วย เดี๋ยวจะเอาหนังสือไป อืม นี่ไม่ไม่กล้าถ่ายเข้าไปในข้างใน แต่ว่ารู้แต่ว่าถ้วยข้างในเยอะมาก เพราะว่าเขามีลูกค้าเขาให้รออยู่ข้างนอกแป๊บหนึ่งว้าว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อืม บริเวณแถวนี้ เรายืนรอร้านฮอทดอกแหละที่นี่แหละอืมนู่นบ้านนี้นะผลิตตั้งแต่หนึ่งเก้าเก้าแปดนู่นนะอืม